กราบสบายดีสบายดีเช้าวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็เป็นเช้าที่แบบว่าสดใสก็ อากาศอันแบบเย็นๆแต่ว่าแดดมันออกแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ ก็สบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะก็ หวานใจก็บ่ได้มาอัดคลิปไปหลายมื้อเนาะเนื่องจากว่าบ่ค่อยสบายเนาะพี่น้องเนาะก็ อากาศมันเปลี่ยนแหน่หั้นแหละเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็เนาะเข้ามาก็ ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็ พักไปดนก็ย้านลืมตัวเลขให้พี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อก็คิดฮอดพี่น้องทุกๆท่าน <laughs> ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อมื้อนี้เด้อ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ดีเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นมื้อวัน เฮ็ดเวียกเป็นมื้อเฮ็ดเวียกของหลายๆท่านนะก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ เมื่อวานก็ ก็ได้ฉลองคริสต์มาสเนาะก็ ก็ขอให้ พระเจ้าอวยพรทุกทุกท่านให้มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ ขอให้มีโชคลาภเข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่แล้วก็เนาะ ก็คือว่า <laughs> ก็ อวยพรให้ทุกๆท่านเด้อแต่ ตัวเองก็ <laughs> สุขภาพก็บ่ค่อยปานใด แต่เพิ่นเพิ่นยังบ่อยากให้ออกเนาะจากโรงหมอแต่ก็ ออกมาก่อนเพราะว่า อยู่โดนบ่ได้แบบมัน อุดอู้แฮ่งก็เนาะคิดฮอดพี่น้องนั่นแหละ <laughs> ก็ คิดฮอดตัวเลขแล้วก็คิดฮอดทุกท่านเนาะก็ บ่อยาก ให้ทุกๆท่านแบบ รอท่าโดนก็มันก็รู้สึกบ่ค่อยดีปานใดเนาะก็ มันคือว่ามีแบบแนวแบบว่าที่อยู่ในใจเราแบบมันมีแบบ แนวค้างคาใจหั้นนะก็ มื้อนี้ก็ได้มาอัดคลิปแล้วเด้อก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อขอฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องนำเด้อพี่น้องเด้อก็เนาะเพื่อสิได้ อัน ผ่านกับเพิ่นไวๆเนาะก็ <laughs> ขอได้เด้อเนาะ ขอจากพี่น้องเนาะขอกำลังใจขอ ก็ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิเมื่อวานหั้นกะกะหวานใจก็ลองลองไปเซิร์ฟเซิร์ฟแบบว่า ก็เนาะก็ ว่าสิบ่เพราะว่าตอนระยะเวลาที่ที่หวานใจบ่ได้ หวานใจบ่ได้เฮ็ดคลิปตั้งแต่มื้อวันวันพฤหัสว่าวันศุกร์เนาะประมาณวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะก็โอ้ยก็ คิดอยู่ อยากจะจับ ปากกาอยากจะจับปึ้มมาเฮ็ดตัวเลขอยู่แต่ก็บ่ไหวเนาะแบบมันปวดหัวแรงแบบว่า หวานใจก็มักสิมีอาการแบบนี้เนาะแบบเวลา ก็ทุกมื้อนี้ก็ก็ยังบ่ค่อยบ่ค่อยเซาที่ว่าอาการที่ว่าปวดหัวหั้นนะแบบ ถ้าเราแบบว่ามีใช้ความคิดหลายแฮ่งแบบว่าแฮ่งสิเจ็บตลอดเนาะก็ แต่ก็ได้เบาๆลงก็โทรศัพท์ก็อาจ เกือบสิบ่ได้จับโทรศัพท์เลยก็เนาะอาจารย์เพิ่นก็ โทรหาก็ บางเทื่อก็ให้เอื้อยอันน้องหั้นเพิ่นนั่น อันนั้นให้เพิ่นรับแล้วก็ เพิ่นก็ ให้ลมหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ เป็นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยสุขภาพคน <laughs> ก็ฝากกับพี่กับน้องแหน่เด้อเนาะรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อเนาะ ก็เป็นห่วงทุกๆท่านนั่นแหละก็ขอบใจเด้อทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจ ใน ไลน์กลุ่มแหน่แล้วก็เนาะไลน์ส่วนตัวแหน่ก็ขอบใจเด้อเนาะหวานใจก็ มีแรงสู้กับ ก็เพราะกำลังใจพี่น้องแหละเนาะกับ กับพี่ป้าน้าอาทุกทุกท่านเด้อก็ขอขอบใจเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ เป็นห่วง ก็ท่านก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อ ก็เป็นแล้วก็บ่บ่เข้าโรงบาลก็คือว่าบ่แล้วเนาะ <laughs> เรื่องสุขภาพ มื้อนี้ก็มารับโชครับลาภกับหวานใจเด้อพี่น้องเด้อก็ มาเบิ่งนิเคอิหุ้นมื้อนี้ หวานใจให้วิ่งรูดหนึ่งเนาะ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดหนึ่งเด้อ ก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้า เดี๋ยวทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดหนึ่งก็เจาะให้ก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้า แต่ของอาจารย์อาจารย์มื้อนี้เพิ่นให้วิ่งลูดหกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้วิ่งลูดหกเด้ออาจารย์ธนากรเนาะ ก็หวานใจก็ได้เอา ตัวแนวทางของเพิ่นมาใส่ในคลิปของหวานใจเลย เพราะว่า บางทีหวานใจก็ได้อัน ไป แชร์เข้าในกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็ท่านใดที่บ่ทันได้เบิ่ง ไลฟ์สดอาจารย์ก็เข้ามาเบิ่งคลิปของหวานใจก็สิได้ทั้งแนวทางของอาจารย์เลยแต่ แต่ แต่ทางที่ดีก็คือว่าอยากเข้าไปให้กำลังใจเนาะอาจารย์เพิ่นก็ต้องการกำลังใจเช่นกัน <laughs> แต่ก็ขอบใจเด้อเนาะทุกกำลังใจแบบว่า แบบ เว้าเว้าเว้าอีหลีเนาะก็ว่าแบบคือหวานใจก็บ่บ่เคยแบบว่าแบบ ได้มาเฮ็ดแบบนี้เนาะก็ก็บ่ฮู้ว่ากำลังใจกับพี่กับน้องหลายๆท่านที่ว่าที่เราบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะแบบเพิ่นมาให้กำลังใจแบบมันก็รู้สึกดีเดะพี่น้องเนาะก็แบบ แบบว่า ถ้าเข้ามาแล้วก็คือออกไปบ่ได้อะเนาะ <laughs> ก็ก็คือว่าแบบเว้าบ่หมดแบบว่าถ้าเข้ามาแล้วก็เข้ามาพ้อพี่พ้อน้องเข้ามาแบบว่า ถึงว่าเราสิบ่ได้เจอหน้าเจอตากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันมันก็มีแบบว่าความแบบว่าผูกพันแบบ จั่งใดอะ ก็ คือว่าแบบ คือคือหวานใจบ่บ่ได้มาอัดคลิปให้นะมันก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดให้เราเราแบบ มันก็คือว่ามีมีอิหยังที่อยู่ในใจแบบยังค้างคาหั้นนะพี่น้องเนาะย้านแต่ว่าเพิ่นคองเราเพิ่นคอยเราหั้นนะก็หวานใจก็โอ้ยก็ <laughs> ถ้าให้ถ้าให้นอนอยู่โรงหมอแบบโดนๆนี่เพิ่นก็บ่อยากให้ออก <laughs> แต่แต่หวานใจก็ดื้อออกมาก่อนเนาะก็บ่อยากอยู่โดนเพราะว่ามัน รู้สึกแบบ ก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในโรงบาลโดนๆก็บ่ค่อยดีปานใด ก็มื้อนี้ก็หวานใจก็ได้มาเฮ็ดตัวเลขได้มาเอาโชคเอาลาภมาให้พี่น้องแล้วเด้อก็เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ หวานใจแหน่เนาะก็สิได้ ไลฟ์สดคือกับอาจารย์แล้วก็สิได้ ลมกับพี่น้องหลายๆท่านเนาะก็ฝากได้เด้อ ก็เดี๋ยวหวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเนาะ ก็นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดหนึ่งแต่ของอาจารย์เพิ่นให้วิ่งรูดหกเด้อก็แนะนำให้วิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเล่น หวยตัวใดแนวทางตัวใดก็อย่าลืมกลับกันเด้อเนาะก็บางครั้งก็ เฮาก็บ่มั่นใจว่ามันสิมาตัวตรง หรือว่ามันสิมาตัวกลับ หรือว่าสิมาตัวเจาะ หรือว่าสิมาตัวรูดเนาะ <laughs> อันนี้ก็ ก็มีแต่ว่าเฮาเฮ็ดได้เนาะ คือแบบเฮาคิดไล่แต่ละแต่ละรอบรอบอะ ถ้าถ้าบางครั้งก็ เข้าตัวเจาะก็ส่วนหลายก็อยากให้เข้าตัวเจาะเนาะเพราะว่าหวานใจก็ แบบ เห็นใจคนที่ว่าเขาบ่มีทุนเนาะพี่น้องเนาะเขามีทุนน้อย แต่แต่เขาก็สิให้ไปวิ่งรูดเขาก็บ่มีทุนเขาก็ อยากได้หั้นแหละมันไผก็อยากได้แบบว่าตัวที่มันถูกอะเนาะแต่ว่าหวานใจก็ภาวนาให้มันเข้าตัวเจาะเนาะบางท่านก็บ่มีทุนหลายก็มีทุนน้อยก็พอแต่ได้ตัวเจาะแล้วก็ตัวกลับหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดหนึ่งเด้อแต่อาจารย์เพิ่นให้วิ่งรูดหกเนาะก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าเด้อ วิ่งรูดหกเจาะหกก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดแล้วก็หกเก้าเด้อพี่น้องเด้อก็ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอภาวนาให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อมื้อนี้เนาะก็เมื่อวานก็ก็ได้ขอพรกับพระเจ้าแล้วเนาะก็วันคริสต์มาสเมื่อวานก็ฉลองวันคริสต์มาสกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อที่ดีของทุกทุกท่านเด้อเนาะเป็นมื้อที่แบบว่า
โอ้บ่กินมาหกโมง
อากาศแบบแจ่มใสหลาย แต่ว่าอากาศอากาศเย็นอยู่แต่ว่าแดดแดดมันออกมาแต่ตอนเช้าเลยก็
น้ำก็บ่กิน
ถือว่าเป็นเนาะเป็นมื้อที่ดีอีกมื้อหนึ่งก็มื้อนี้ก็ขอให้โชคหมานทั้งวันขอให้โชคหมานตลอดมื้อมื้อเลยเด้อขอให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋าเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เข้าทุกหุ้น ทุกแนวทางที่พี่น้องได้จิ้มเนาะก็หวานใจก็สิขอภาวนาแล้วก็อวยพรให้ แล้วก็สิเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆเนาะแต่หวานใจก็บ่ได้ บ่ได้เล่นดอกเพราะว่าให้แล้วก็คือให้ก็คือว่าอาจารย์เคยเว้าเนาะ แต่มื้อนี้ก็มีทั้งหวยลาวแล้วก็ ฮานอยเนาะแล้วก็หุ้นแหละ ภาวนาให้แตกตั้งแต่หุ้นไปถึงลาวเลยเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ ก็อวยพรให้ทุกๆท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าลืมรักษาสุขภาพกันแน่ <laughs> ก็ขอขอบใจสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามาแล้วก็ คำอวยพรเนาะแต่ละแต่ละท่านที่ห่วงใยแล้วก็ ขอให้พรนั้นกลับไปหาตัวท่านด้วยเด้อเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ